กดจุดหยุดเลือดสำหรับใครที่เลือดกำเดาไหลนะคะ จะแนะนำให้กดจุดขงจุ้ยอยู่บนเส้นลมปราณของปอด กดจุดนี้เนี่ยจะช่วยระบายความร้อนแล้วก็ห้ามเลือดนะคะ เลือดของปอดก็คือเลือดกำเดาไหลนั่นเอง ปอดเปิดทวารที่โพรงจมูกนะคะ ถ้าเกิดว่าปอดร้อนเกินไปก็จะทำให้เลือดกำเดาไหลออกมาได้ง่าย กางมือของเราออกมานะคะ จุดของจุ้ยจะอยู่เหนือข้อมือของเราขึ้นมาเจ็ดชุนนะคะ วิธีการหาก็ตามรูปเลย เราสามารถกดได้ทั้งสองข้างนะคะ เราจะรู้สึกเจ็บๆตึงๆอ่ะ จุดนี้สามารถกดช่วงเวลาที่เลือดกำเดาไหลได้ จะทำให้เลือดหยุดได้ง่ายขึ้นนะคะ นอกจากการปฐมพยาบาล บริเวณจมูกแล้วเนาะ อ่ะต่อมาก็คือการนวดระบายความร้อนบนเส้นลมปราณของปอดนะคะ เส้นลมปราณของปอดเนี่ยจะออกมาจากหัวไหล่ไปถึงปลายนิ้วโป้งนะคะ วิธีการนวดก็คือทวนเส้นลมปราณก็คือการนวดเข้าหัวใจนั่นเอง นวดต่อเนื่องแบบนี้นะคะ ก็จะระบายความร้อนของปอดได้ดีนะ อีกจุดหนึ่งนะคะที่จะแนะนำเป็นจุดที่บำรุงกำลังของปอดนะคะ ก็คือจุดไท่เวียนอยู่บริเวณข้อมือของเรานะคะ ในวันที่เราปกติดีเราสามารถกดจุดนี้ได้อยู่เป็นประจำเพื่อให้ปอดของเรา